I feel like I'm losing my mind.
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เสือแบล็คอาสาดับซ่าคู่ปรับเก่าเคียมรันศึก ONE ลุมพินี 68 ก่อนจะไปชมคลิปกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมันพักยก 24 เปิดโปรแกรมเดือดเรียกเสียงฮือฮาจากแฟนกีฬาการต่อสู้อย่างต่อเนื่องสำหรับศึกนัดยิ่งใหญ่แห่งปี ONE ลุมพินี 68 ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายนนี้ โดยล่าสุดได้ประกบเสือแบล็คนักชกเชื้อสายกะเหรี่ยงวัย 27 ปีจากเพชรบุรี ที่ไฟต์นี้พร้อมทุ่มสุดแรงเกิดเพื่อสะสางบัญชีแค้นเคียมรัน นาบาติ นักชกจอมบู๊ไร้พ่ายจากรัสเซีย ในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์ สำหรับทั้งคู่เคยประชันฝีมือกันมาแล้วในการแข่งขันมวยไทยที่ประเทศรัสเซียเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ซึ่งผลการแข่งขันในทางด้านเคียมรันที่ทำแสบแจกอาวุธชุดใหญ่ปิดเกมน็อกเสือแบล็คอย่างรวดเร็วโดยเวลาเพียง 29 วินาทีของยกแรกเท่านั้น และกลายเป็นรอยด่างเดียวในใจของเสือแบล็คมาจนถึงทุกวันนี้ และตั้งแต่ความพ่ายแพ้ต่อเคียมรันในครั้งนั้น เสือแบล็คกลับมามุ่งมั่นทุ่มเทฝึกซ้อม จนสามารถพัฒนาฝีมือขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด จากผลงานปิดเกมคู่ชกแบบไม่ครบยกถึง 4 ไฟต์รวดในรายการ ONE ลุมพินี ซึ่งส่งให้เขาคว้าสัญญานักกีฬา ONE มาครองได้สำเร็จเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา เสือแบล็คสานต่อฟอร์มร้อนแรงนานบนเวทีระดับโลก ONE โดยการเก็บชัยชนะเพิ่มอีก 2 ไฟต์ติดต่อกัน โดยผลงานไฟต์ล่าสุดสามารถหักด่านหินเอาชนะคะแนนวลาดิเมียร์คุชมินด้วยฝีมือขั้นเทพจากรัสเซียมาได้ในศึก ONE Fight Night 21 เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ทางด้านเคียมรันที่ความมั่นใจกำลังมาเต็มจากสถิติไร้พ่าย 20 ไฟต์รวด เดิมทีถูกวางโปรแกรมให้พบกับกุหลาบดำสจ.เปียกอุทัยในฐานะคู่เอกนำรายการของศึก ONE ลุมพินี 64 ในวันศุกร์ที่ 24 พฤษภาคมนี้ แต่เนื่องจากกุหลาบดำมีอาการบาดเจ็บกระทันหันขอถอนตัว จึงทำให้การแข่งขันต้องถูกยกเลิก ก่อนจะได้พบกับคู่ปรับเก่าเสือแบล็คในครั้งนี้ ตามความต้องการของเจ้าตัวที่เคยประกาศเอาไว้ ว่าต้องการเปิดโอกาสให้เสือแบล็คได้แก้มืออีกครั้ง การโคจรมาเจอกันในครั้งนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม หลังทั้งคู่กำลังอยู่ในช่วงที่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรง ซึ่งงานนี้เสือแบล็คจะสามารถสางแค้นได้สำเร็จ หรือจะเป็นเคียมรันที่บุกมาย้ำแค้นคาบ้าน แฟนมวยทั่วประเทศร่วมรุ้นระทึกไปพร้อมกันในศึกนัดยิ่งใหญ่แห่งปี ONE ลุมพินี 68 วันศุกร์ที่ 28 มิถุนายนนี้ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.รับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทยเริ่ม 20:30 น.รวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ